สำหรับวันนี้ต้องขอนำเสนอคันนี้เลยนะคะ TOYOTA VIGO CHAMP นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัว G นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Smart Cab นะคะ ลูกค้าเป็นปี สองพันสิบสอง นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะแต่น้องจ้ำพาไปชมในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะ ตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ กระจังหน้าตัดด้วยโครเมียมสวยๆเลย แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะลูกค้า ในส่วนของด้านหน้านะคะ จะมีนี่จมูก จมูกเขาเรียกว่าจมูกนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวให้ชมเสียงเลยนะ เพราะว่าคันนี้เสียงคือ เสียงอะไรวะ
เสียงกระหึ่ม
จะเสียงไอ้นี่
เสียงใส
เสียง
ห้าสี่สาม
สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถมาเคาะได้เลยนะคะ สีบางสีเดิมนะคะ ลูกค้าในส่วนด้านข้างค่ะล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ยางปีใหม่จัดให้เลยนะคะ ทั้งสี่เส้นนะลูกค้าสภาพพร้อมใช้งานแน่นอนนะคะ ในส่วนของด้านบนค่ะ ลูกค้าตัวนี้จะเป็นกระจกโครเมียมนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโคมกระจกนะคะ ดีไซน์ค่อนข้างสวยค่ะ ลูกค้าเป็นตัวขายดีของจำด้วยนะ ที่ต้องเอามาติดสต็อกตลอดนะคะ มีครบทุกสีเลยใครหาสีไหนอยู่นะคะ ต้องรีบเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะแม็กไลเนอร์ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ มือจับประตูเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้นะ ลูกค้าสภาพคือสวยงานกริกมากนะคะสำหรับลูกค้าดูหารถใช้งานอยู่คันนี้คือน่าสนใจเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจ้ำพาไปดูว่ารถปี สองพันสิบสอง นะคะ ลูกค้าด้านในสภาพเป็นยังไงผ่านการใช้งานมาเยอะหรือเปล่านะคะ เลขไมล์แสนก็คือแสนลูกค้า ตรงปกแน่นอนนะคะ ลูกค้า
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.
ในส่วนของเลขไมล์นะคะ ลูกค้าอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันสามร้อย นะคะ เจ็ดสิบสาม กิโลเมตร ลูกค้าเป็นเลขไมล์เดิมเฉลี่ยต่อปีถือว่าใช้งานค่อนข้างน้อยนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าด้านในสภาพยังสวยอยู่เลยนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ที่สำคัญลูกค้าแอบเห็น เครื่องเสียง จัดมาแล้วนะคะ เวลาขับรถไปเนี่ยจะได้ไม่หลับเนาะเพราะว่ามีเพลงเป็นเพื่อนนะคะ ลูกค้าแอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ ลูกค้าคันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อยากจะให้เข้ามาชมรถจริง ๆนะคะ ลูกค้าสำหรับ VIGO CHAMP ตัวนี้นะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อคัสซีคัดกอเลขไมล์แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีเลยนะคะ ลูกค้าหรือจะไปของเราทั้งหมด สี่ สาขานะคะ เพชรบุรีชะอำหัวหินแล้วก็ราชบุรีนะคะ ในส่วนของออนไลน์นะคะ ของเรามีทั้งหมด ห้า เพจนะคะ จะมีเพจสำนักงานใหญ่ เพจเพชรบุรีชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะสำหรับวันนี้จำแล้วก็เจ้าวีโก้แชมป์นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ